สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาสอนโหลด Sausage Man นะครับ สำหรับน้องๆที่เล่นบนคอมนะครับ ให้ไปโหลดโปรแกรมจำลองมานะครับ จะเป็น LD Player หรือว่า BlueStack ก็ได้ สำหรับน้องๆที่เล่นบนมือถือก็รอข้ามไปขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ให้โหลดและติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ตามวิดีโอนะ โอเค เมื่อน้องติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่ Play Store นะครับ จากนั้น Play Store จะให้ล็อกอินโดยการใช้อีเมลของเรานะครับ เราก็ล็อกอินอีเมลของเราเข้าไป กรอกอีเมลของ Google ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดถัดไป จากนั้นให้น้องใส่รหัสของอีเมลของน้องนะครับ เปิดหน้า Store ขึ้นมาแล้วกดค้นหาได้เลยครับ จากนั้นให้น้องๆกดค้นหา Sausage Man นะครับ จากนั้นให้ติดตั้ง Sausage Man ได้เลยครับ โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จกดเข้าเล่นได้เลยครับ จากนั้นตัวเกมจะทำการขอข้อมูลนะครับ แล้วก็ อินเทอร์เน็ตของเราให้เรากดโอเคไป จากนั้นตัวแอปจะทำการโหลดเกมจริงๆนะครับ มีขนาดค่อนข้างเยอะประมาณ 900 เมกนะครับ แนะนำให้น้องๆต่อ Wi-Fi แล้วก็เปิดทิ้งไว้นะครับ โอเค เมื่อน้องๆโหลดเสร็จแล้วนะครับ กดคลิกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาให้ยอมรับข้อตกลงการใช้งานนะ ให้น้องๆกดติ๊กให้เรียบร้อย จากนั้นน้องๆจะมี 2 ตัวเลือกนะครับ ก็คือสามารถ sign in ด้วยแท็บหรือว่าจะ guest login ก็ได้นะครับ พี่แนะนำแท็บนะครับ จากนั้นกด sign in เข้าไป ใส่อีเมลที่น้องใช้งานนะครับ กรอกเข้าไปเลย จากนั้นติ๊กที่ยอมรับแล้วก็กด login ได้เลยครับ จากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างให้เรายืนยันอีเมลนะครับ ให้เราไปที่อีเมลของเรานะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อย แล้วเข้าไปที่ กล่องข้อความนะครับ จะมีอีเมลจากแท็บยืนยันตัวตนมา จากนั้นเรานำเลขจากอีเมลนั้นนะครับ มากรอก แค่นี้เราก็พร้อมเล่นแล้วครับ
Hello there, little sausage man. We prepared a 30-second basic training to help you quickly familiarize. Swipe the right half of the screen to move the camera. Control the joystick to make your sausage move. Aim and tap the fire button to shoot enemies.
สำหรับน้องๆที่ใช้ LD Player นะครับ เวอร์ชันปัจจุบันปุ่มมันอาจจะไม่ตรงนะครับ ให้น้องๆไปตั้งค่าเองนะครับ ให้ลากปุ่มยิงปืนนะครับ มาอยู่ตรงนี้โอเค จากนั้นน้องๆก็พร้อมเล่นแล้วนะครับ
You're awesome! Welcome to Sausage Man. Here's a gift.
แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ น้องๆ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่แจ๋วด้วยนะครับ ไว้เจอกันในไลฟ์พี่แจ๋วนะ สวัสดีครับ